ครับ สวัสดีครับ ช่องถาวรคุยไปเรื่อยนะครับ ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตาม และยินดีต้อนรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับผม ช่วงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียก อะไรโพลหรือสถิตินะฮะ เป็น วัยรุ่นที่เข้ามานะครับ เข้ามาดู และเป็น รุ่นที่ว่ารุ่นคราวเดียวกับผมนะฮะ และก็มีผู้ที่ว่ามาประสบการณ์ที่ว่าเข้ามาชม นะฮะ ยินดีต้อนรับ ทุกๆคนนะครับผม ผมเป็นน้องใหม่ สำหรับ YouTube ด้วย สิ่งใดที่ว่าผมผิด พลาด ต้องขออภัยนะฮะ ช่องของผมเป็นช่องคุยเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ ประสบการณ์ก็คือประสบการณ์ชีวิตของตัวผม ที่ว่าผ่านมาช่วงช่วงหนึ่ง และ ใช้หลักการการขับรถ เป็นการสอน ตัวเองเพื่อเป็นประสบการณ์ในการดำเนิน ชีวิต หรือในการดำรงชีวิต ของตัวเองนะฮะ สิ่งใดที่ว่า ผิดพลาดหรือไม่เหมาะสมเช่นไร ต้องขออภัยนะฮะ เพราะว่าสิ่งที่ จะให้อะไรมาเหมือนกันหมดซะทุกอย่างหรือจะให้ดี ทุกเส้นทางการเดินทางของแต่ละคนย่อมไม่ได้โรยไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้นะครับ ต้องมีขวากหนามบ้าง ถนนลูกรังบ้าง นานๆเจอคอนกรีตบ้าง เป็นเรื่องธรรมดานะครับของชีวิตของคน คนเรา ต้องเจอทั้งโอกาส เจอทั้งวิกฤต ในสถานการณ์ต่างๆ บางครั้งบางที ไม่ว่า จะเป็นวัยรุ่น หรือคนวัยกลางคน หรือวัยอาวุโสแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนอาจจะไม่ได้เจอเหมือนเหมือนกัน อย่าเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาวัด เพื่อเป็นตัวบอกว่า เราผ่านมาแล้ว ควรต้องทำอย่างนั้น ควรต้องทำอย่างนี้ เพราะว่าต่างคนต่างจิตใจนะครับ ต่างคนต่างจิตใจ สิ่งใดก็ตาม เรา มิอาจจะหาอะไรไปติติงกันได้ มีอะไรหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ช่วงนี้ผมเป็น ในเอ่ออะไรเน้นเกี่ยวกับเรื่องการทำคลิปสัตว์เลี้ยง ส่งผ่านค่อนข้างเยอะ อะไรที่ว่าไม่เหมาะสมหรือไม่ถูกต้อง ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า โอ้ คลิปอะไรต่อมีอะไรเข้ามาจนวุ่นวายไปหมด นะฮะ ผมเห็นว่า อากาศค่อนข้างร้อน เลย หาสิ่งที่ว่ามาแบ่ง แบ่งแบ่งปัน ในช่วงภาวะอากาศร้อนๆเพื่อทำให้หายเครียด เพื่อเป็นประโยชน์ ให้กันสู่ การสื่อสารในครั้ง ที่ว่าเราได้พูดได้คุยกันนะครับ เลยครั้งนี้เลยเป็นการแนะนำว่า คลิปของผมจะคุยอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับผม ตอนนี้ เกือบจะรอได้ว่าผมรอเกี่ยวกับเทศกาลนะฮะ เทศกาลที่ว่าอันใกล้ ไหลที่ไหน มีงานที่ไหน หรือมีอะไรที่ว่าสนุกสนุก อยากจะนำพามาให้กันดูนะฮะ เพื่อว่าจะได้คลายเครียดในการเดินทางการกลับบ้านนะครับ การกลับบ้านแต่ละคนยังไง รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพตัวเรานะครับ เพื่อแคล้วคลาดปลอดภัย จะได้กลับไปพร้อมหน้าพร้อมตา กับพ่อกับแม่ของเราหรือญาติผู้ใหญ่ของเรานะครับผม เพื่อนมิตรพร้อมสหาย จะได้พบปะ นานๆกันที โควิดอยู่กับเรานาน นะครับ แต่เราก็ควรจะ ใช้ชีวิตของเราให้นานและอยู่กับญาติของเราให้นานด้วยเช่นกันนะครับผม ยังไง ผมขอฝากคลิป ประมาณนี้นะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่วงช่วงนี้ที่ว่าผมส่งผ่านเกี่ยวกับเรื่องคลิปของแมวค่อนข้างเยอะ บางท่านอาจจะชอบแมวบางท่านอาจจะไม่ชอบ ยังไง ผมติดคำว่าแฮชแท็กเอาไว้ว่าแมวนะฮะ กับที่ว่าผมทำวิดีโอ ส่วนใหญ่แล้วผมจะเน้นแบ่งกันอยู่ ยังไงต้องขอโทษขออภัยด้วยกันนะครับผม ขอขอบคุณครับ